สบายดีพี่น้องสบายดีพบพ้อกันอีกแล้วจ้ากับฟอร่ารักกินีกระสวยกันอย่างคนสั่งกลายจ้า น้องพบพ้อกันอยู่แค่แม่น้ำโขงจ้าอยู่สวนนางนั่นเอง มาเห็ดหัวกำลังแล้วจ้าที่อยู่ปากห้วย อันนี้คือปากห้วยนะจ้า เชื่อมต่อกับแม่น้ำโขง อันนี้คือแม่น้ำโขงจ้าธรรมชาติที่สวยงามพี่น้อง
ไปลง
เรากำลังสิไปใส่มองจ้าถือเอาเสียมนี่ พี่น้องไปใส่มองอีกค่ะหาปูหาปลาแกงน้ำไม่ดุหลาย ลงทางใด
ลงทางนั้นแล้ว
พี่น้องเบิ่งทางลง ทางลงของหรือทางลงห้วย หญ้าคือมาหลายทั้งงัวเขาบอกมากินเนาะงัวพอได้บ่ได้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายบ่เนาะ อันลงนี่แหละสิย่างไปทางใดบัดนี้ บ่ได้ โอ้ยทางลงก็บ่หกเก็บยอดผักบงไปลวกกินกันนะ ผักบ้วงผักบ้วง ทางลงก็หกแล้วเนาะฝนตกแล้วเขาเจ้าเซาเห็ดทั่วเห็ดสวนเลย โอ้คือหกเทเนาะพี่น้อง น้องทรายพาบุของโอ้ หกเต็มไปด้วยต้นมักบ้วง ใครเคยกินมักบ้วง มักบงมักบ้วง น้ำเหลือกละ ปากขวยสั้น อ๋อ นี่แหละพี่น้องน้ำของ อันนี้ก็คือปากขวยโอ้ยยอดมันคืองามแท้ตะเก็บไปเน็บถึง ในมันเจอผล จะน้อยน้ำก็ท่วมเบิด น้ำเริ่มขึ้นแล้วพี่น้อง นี่เขาเจ้ามาใส่ตุ้มนะซ้ำสิได้ ปลาหลาย ลุยน้ำของกันเลยพี่น้องโอ้เย็น ไป ไป โอ้นึกว่าแต่ตื้นจะเราเพียงเอว เนาะ หลอกของ ย้ำแรงๆแดดก็ยังจ้าโอ้ยเครือมันคือมางามแท้ เจ้าก็มาเด็ดไปปลูก เตะ กระสอบมาเด็ดไปปลูกอีกสักครู่ก่อนนะอยู่นาหน่อย น้องเครือมันกระดอกกระเดี้ย ป๊าดล่ะ เครือมันซะบ่งามแท้บ่ อันนี้นี่คือมันที่เขาเจ้าถิ่มนะพี่น้อง แต่ว่าเขาเจ้าก้นแล้วล่ะ ก็มันหัวมันค้างอะนะ หัวมันค้างแล้วมันก็ขึ้นใหม่ บัดนี้ฝนแฮงมาตกห้ำแฮงก็งาม ผู้ใดได้แนวมันไปปลูกก็มาเอาเด้อจ้า บ่อึดบ่อยาก พี่น้อง ลุยน้ำของอีกแล้วจ้า ลุยน้ำของยามแลงๆ จ้าพี่น้อง ใส่มอง ใส่ด่าง ใส่หยังพี่น้อง ป๊า ที่เห็นดำๆ น่ะคือแหนเด้ แหนหลายขนาด มาลุ้นนำกันว่าสิได้หลายส่ำใดมื้ออื่นพี่น้อง มื้ออื่นแล้วสิมายาม เฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนแล้วก็มาใส่มองพี่น้องเอ้ย มาใส่เบิ่งฝั่งไทยพี่น้อง บ่ได้ไกลกันเลย บ้านพี่เมืองน้องพี่น้องเอ้ย ใกล้ๆ กันหนึ่ง เสียดายแต่มีโควิด อันนั้นมันสิเบิดเด้โควิดนี่สิได้ไปเล่น เอฟซีฝั่งไทยก็หลาย ก็อยากพ้อ ก็พอโควิดเบิดก็สิไปหาเที่ยวฝั่งไทยก่อนนะ ไปหาเอฟซีก่อน ทางนั้นก็กางมองอยู่ปากห้วย ริมแม่น้ำโขงที่อันสวยงาม พี่น้องเบิ่งเอาน้ำโขงมันกว้างส่ำใด กว้างเป็นบางแห่ง แต่บ้านนางน่ะบ่ค่อยกว้าง แต่ว่ามันเป็นน้ำเลิก คันเขาบ่ห้ามลงของไปไล่มองนะพี่น้องสิสะออนพี่น้องเอ้ย ยามปลาขึ้นนะ ขนขึ้นปลดนำก็บ่ทัน เต็มมองเต็มด่าง นี่ละจ้า แม่น้ำโขงจ้า อันก็คือต้นผักกุ่ม ตะพังมันสั้นๆ เลย หกก็หก ดินมันงามอะเนาะ ต้นไม้ก็ขึ้นหลาย วันนี้พาชมธรรมชาติแคมของเด้อพี่น้องเด้อ ยามค่ำๆ น้องชายมากางมอง สองพี่น้องหากินอีกแล้วจ้า พาเอื้อยบุป่าบุดง สิกางมองตันปากห้วย ซ้ำสิได้ปลาหลาย หลายแท้แน่นอน สวยงามธรรมชาติตากถิ่น น้ำตกรังลินสู่สันดังกอง สวยงามน้ำใจสีขาว พี่น้องต้นอีหยังคืองามวะ แคมของแคมหยัง เด้อจ้ะ พวกนั้นก็ใส่มองไปเรื่อยๆ จ้า มองก็ยาวพอสมควรพี่น้อง อืดเช้าเฮาก็สิมายามว่ามันสิได้หลายส่ำใด ได้เฮ็ดปลาแดกนะแม่เนาะ อยากได้ปลาเฮ็ดปลาแดก ได้จักไหก็พอแล้วพี่น้อง เฮ็ดเพื่ออำมาลาเนาะ ท้องฟ้าพี่น้อง ฝนคือบ่ตกให้นางเลยนะ ฟ้างามยามแลงริมแม่น้ำโขง พี่น้องเอ้ย มื้ออื่นน่ะซ้ำสิหมานพี่น้อง หากะกางแล้วกะยามกลับมาก็ได้เลย ได้ปลานะ ได้จักโตละ ได้ปลาแล้วจ้าสองโต อีกจักหน่อยก็สิพอปิ้ง กางไปสุดแล้วก็ยามกลับมานะพี่น้อง ได้ละปลานะ โอ้ย มื้ออื่นน่ะซ้ำสิหลาย คนบ่ค่อยได้ลงของเนาะ เขาบ่ให้ลง ไอ้พวกพ่อใหญ่เขาเจ้ามาใส่ตุ่มแห่งสิได้หลายและปลาน้อยเอาไปเฮ็ดปลาแดก ได้ปลาสองโต มื้ออื่นมายามซ้ำสิหมานพี่น้อง มาลุ้นนำกันมื้ออื่นว่าสิได้หลายส่ำใด ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้อง ขนาดแค่ใส่กับปลายามกลับยังได้ เขาเจ้าใส่ตุ่มน่ะ ปลาขาวน้อยปลาแดกงามงามเลย ฮู้จักตุ่มบ่พี่น้อง แต่อยู่น่าสิมีสะดุ้งมาตึกเนาะ แต่บ้านเฮาก็บ่นิยมตึกสะดุ้ง บ่มี กางแล้วก็สิเมือพี่น้อง กางไปนำก็เอาปลาไปนำ โอ้ย ก็ได้ตัวใหญ่แท้ หึ พี่น้อง หากะกางแล้วว่าได้ปลาตัวบักใหญ่ ปลาหยังล่ะ
ปลาสูด
ฮะ
ปลาสูด
พี่น้อง กางเมื่อกี้ก็ได้ปลาแล้วจ้า ถ้าเบิ่งมื้ออื่นเด้อ ถ้าเบิ่งนำกันเด้อพี่น้อง เฮาสิเมือแล้วล่ะ เฮากางแล้วแล้ว จากกันไป พี่น้องกำลังจะได้เมือเฮือน เมือเฮือนมื้อนี้นางก็สิเฮ็ดพันหอยกินพี่น้อง พันเมี่ยง มากินนำกันเด้อพี่น้อง เมนูเด็ดของนางฟอร่า นางชอบมาก อยากกิน นางมักแฮงเมนูพันข้าวปุ้น พันหอยมื้อนี้ พันใส่หัวหอยเชอรี่พี่น้องเอ้ย แซ่บหลาย แซ่บแท้แซ่บว่า แซ่บโพดแซ่บโพ ทางย่างเมือก็มีแต่ป่าหมากม่วง มีต้นใหญ่ๆ หมากม่วงกระสอ ซ้ำสิเก็บ น้อง ปะเมือกินพันข้าวปุ้นนำกัน แล้วก็มื้ออื่นจะมาลุ้นนำกันว่าเฮาสิได้ปลาหลายบ่ ถ้าเบิ่งนะพี่น้องเด้อ ถ้าเบิ่งนะจ๊ะ พี่น้อง นางพ้อของมัก นางมักกินแฮง นางจะไปตากไว้ต้ม น้ำมะตูมจ้า พี่น้อง หมากตูม มาหาเก็บหมากตูมพี่น้อง ตูมสุก สมัยยังเด็กน้อยนางมักแฮงเด้อ มันคือหมากตูม พี่น้อง ผู้ใดรู้จักหมากตูมบ่จ๊ะ มีแต่หมากเหลืองๆ เอาไปตากแดดไว้ต้มน้ำหมากตูม อ๋อ พี่น้องสวัสดีจ้าสวัสดีอีกเทื่อจ้าพี่น้องมื้อนี้นางสิเฮ็ด พันข้าวปุ้น พันหอยพี่น้องสูตรของนางเองหอยเชอรี่เอามาพันเมี่ยงจ้าแซ่บๆ นี่ นางกำลังเคี่ยวน้ำตาลอยู่นางเสร็จน้ำจิ้ม
แล้วอะไรบ้านเขา
โอ้ยสับสีหวาน น้ำจิ้มหวานพี่น้องก็ต้องหวานเนาะใส่น้ำตาลลงไปแล้วเคี่ยวน้ำตาลให้ละเอียดจ้าเคี่ยวน้ำตาลก่อนพี่น้อง สูตรน้ำจิ้มพันข้าวปุ้นจ้า ตาลละเอียดแล้วน้ำตาลละลายแล้วเราก็ใส่ ถั่วลิสง ถั่วป่นพี่น้อง น้ำจิ้มหวานก็เป็นน้ำจิ้มถั่วป่นจ้า พริกเผ็ดๆไปเลยจ้า กินอะไรก็แล้วแต่เด้อ น้ำปลา เอา คือลืมผงนัวฉัน ขาดไม่ได้เลยก็คือผงนัวจ้ะพี่น้อง โอ้ยปลาไหลดอกไม้เดียว แล้วก็ตามด้วยมะนาวจ้า น้อง และน้ำจิ้ม ส่วนผสมกับปลาไหลดอกพี่น้องแต่แซ่บแท้แน่นอนจ้า พันข้าวปุ้นสูตรฟอร่ารักกินีจ้า ทั้งแซ่บทั้งนัว ครับ เสร็จแล้วจ้ะพี่น้องน้ำจิ้มสูตรฟอร่ารักกินีจ้า แซ่บพี่น้องผู้ใดอยากซิม มาหานายนางเสร็จอีกซิม ซิมแล้วจะติดใจนะจ๊ะสูตรนางใครกินก็บอกอร่อยต้องห่อกลับบ้านนะจ๊ะ พี่น้อง แซ่บปะจ๊ะเสร็จเรียบร้อยจ้า พี่น้องกำลังต้มน้ำรอลวกข้าวปุ้นจ้าข้าวปุ้นต้องใส่ข้าวปุ้นแห้งส่วนนี้ไปตลาดบ่ได้จ้าตลาดปิดจ้าพี่น้อง อันนี้คือหน่อไม้จ้า หน่อไม้ที่แบบว่าเพิ่นไปหามาเมื่อเช้านะเครื่องหม้อใหญ่พี่น้อง นี่ละจ้าเครื่องเมี่ยงพี่น้องผักก็เก็บมาแต่สวนเพราะว่ากสิซ้ำนี่แหละผักเก็บมาแต่สวนมีผักอีเลิศมันเป็นผักนางเลิศ กาดขาวน้อยหอม นี่คือหัวหอยจ้าที่เราจะทำเมี่ยงแล้วก็มีตะไคร้นะจ้า ผักก็เก็บมาแต่สวนเพราะว่าไปตลาดไม่ได้แต่บ่มีตลาดตลาดปิดเบิดจ้า ขนมเส้นก็เป็นขนมเส้นลวกจ้า
มาตูมนะลูกมันยางนะเอาไปเห็ดจังอะนะ
พี่น้อง
เอาไปกิน
กับข้าว
โอ
กับข้าว้เฮากับบ่ได้อึด
ยมันอันนั้น
ของแต่ว่า
อะไรล่างนะแม่
มันขุมนะคะลูก
มื้อนี้ขอกินข้าวปุ้นก่อนจ้า
มัน
กินแกงเห็ดแกงหอนมาหลายมื้อแล้วพี่น้องอันนี้เห็ดเพิ่นไปหาวังเช้านี่
บ่ นะแม่ มันซุกแล้วสีเหลืองเห็นบอกสีเหลืองนี่
แต่กันหน่อไม้
เออมันซุปอยู่ดอกมันซุปมันบ่ทันเอ็ม
อีหยังสีเหลือง เสร็จแล้วพี่น้องไปกินน้ำกันนะจ้าพันข้าวปุ้นจ้าเมี่ยงข้าวปุ้นหัวหอย เมนูที่แซ่บนัวจ้าพี่น้องพอบ่เคยกินกันมาเด้อมากินน้ำกัน มีผักมีตะไคร้มีน้ำจิ้มรสเด็ดจ้าจิ้มสูตรฟอร่าจ้านี่ก็คือหัวหอย ข้าวปุ้นกับเป็ดกะละมังเลยจ้าข้าวปุ้นลวกจ้าข้าวปุ้นแห้งพี่น้องป้าๆไปกินน้ำกันเด้อจ้าพี่น้องมากินผัดข้าวปุ้นน้ำกัน สบายดีอีกเทื่อนึงจ้าเอาลูกสบายดีป้าลุงมาไหม
ไปป้าลุงสบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง
มากินผัดข้าวปุ้น
ไปกินก่อน ข้าวปุ้นกินนะ
กินดีๆลูก
พอปั้นเขาแน่
กินดีๆ
ปั้นเขาไปกินซ้ำ พอเอาไข่มาให้แน่
กินดีๆ ใส่จานดีๆกินนะ
ไปไปนั่งนั่งบนนั้น
เอ๊ะ
จานพี่ อันนี้ ละ
เอาไข่
ให้มันกินแต่เบิ
น้องมากินผัดข้าวปุ้น
ด
นะกับเบิ้งหนัง เด็กน้อยก็มักเบิ้งหนัง
ไม่น่าไม่กิน
นอกสะไพนะกลับไป มุกหน่อไม้อีกแล้วมุกหน่อไม้ไว้พี่น้อง มุกหน่อไม้ไปกินมื้ออื่นเช้า พี่น้องคำใหญ่ๆจ้ามาดูมากินน้ำกัน เก็บมาแต่สวนอ่อนๆ มาเด้อจ้า กินมะขามอันน้ำบางจะหนังอะไร ผักหอมงามๆพี่น้อง
เจ้าเบิ่ง พ่อ
แซ่บหลายพี่น้อง พี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อจ้านะสิกินคำใหญ่กับวันนี้นั่งอาย ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ขอบคุณที่ติดตามเด้อจ้าสบายดีจ้า